ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ตำราโบราณ สิริแปดประการ ทำแล้วดี ชีวิตรุ่งเรือง ใครทำได้ เทวดาจะตามรักษา เสริมมงคลชีวิต เสริมดวง สิริมงคลคุ้มครองมีแปดประการ ท่านว่าถ้าผู้ใดรักษาสิริหรือสิริมงคลแปดประการได้ เทวดาจะมารักษา และคุ้มครองท่านผู้นั้น เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สิริก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวบุคคลผู้ทำความดี และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวผู้ใดแล้ว ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความดีต่างๆ ซึ่งอาจจะตรงหรือใกล้กับคำว่าโชควาสนา ตามหลักโหราศาสตร์ เชื่อว่าสิริมีอยู่ในตัวของคนทุกคน หากแต่ว่าใครจะรู้จักรักษาสิริให้อยู่กับตนเองได้ดี หรือทำลายสิริของตนเองเสีย หลักเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติในการรักษาสิรินั้นท่านแบ่งไว้แปดประการ และกล่าวไว้อีกว่า หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งแปดประการนี้ได้ เทวดาฝ่ายดีจะเข้ารักษาและอำนวยอวยพรให้ผู้นั้นมีความสุข ความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่ถ้าหากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินีก็จะเข้าอยู่ให้โทษ ให้อาภัพอับโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี ซึ่งข้อปฏิบัติทั้งแปดประการนี้ ได้แก่ ประการที่หนึ่ง ให้เว้นการมีเพศสัมพันธ์ ในวันที่ตรงกับวันพระ และก่อนถึงวันพระหนึ่งวัน ได้แก่ วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรมสิบสามค่ำ เฉพาะในเดือนขี้รวมถึงวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส จันทรคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตนเอง การที่ท่านห้ามเสพกาม ในวันพระและวันเข้าพรรษานั้น เพราะวันดังกล่าว เป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้เป็นวันฟังธรรม ที่เรียกว่า วันธรรมสวนะ เป็นวันที่เทวดาและมนุษย์ต่างขวนขวายทำความดี ชำระกิเลสชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปดและสวดมนต์ภาวนาเพื่ออบรมตนให้ไกลจากกิเลสใกล้นิพพานยิ่งขึ้น วันตรุษสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นวันที่เหมาะสำหรับทำบุญต้อนรับสิ่งดีๆ ดังนั้นจึงไม่ควรเสพกาม วันสุริยคราส จันทรคราส ถือเป็นวันอัปมงคล หากเสพกามในวันนี้ จะทำให้วิญญาณของภูตผีปีศาจ เปรต อสุรกาย มาจุติในท้องได้ ส่วนวันเกิดของตน เป็นวันที่ต้องทำบุญตอบแทนพระคุณพ่อแม่ เพราะเป็นวันที่เราลืมตาดูโลกนั้น วันที่แม่เจ็บปวดทรมานที่สุด ดังคำที่ว่า วันเกิดลูก คือวันคล้ายวันตายแม่ ดังนั้น เมื่อถึงวันเกิดของตนเมื่อใด ควรที่จะไปกราบเท้าแม่ ทำให้ท่านมีความสุข เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณท่าน ประการที่สอง เมื่อจะบริโภคอาหาร ให้บ่ายหน้าไปสู่ทิศบุรพา ถ้าทำได้ดังนี้ เทวดาจะรักใคร่ และให้ศีลให้พร ข้อนี้เป็นปริศนาธรรม คนโบราณวางไว้ให้คิด คำว่าทิศบุรพานี้ นอกจากแปลว่า ทิศตะวันออกแล้ว ยังแปลว่า ทิศเบื้องหน้าด้วย ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้ ท่านหมายถึง บิดามารดาของเรา กล่าวคือ เมื่อเราได้สิ่งใดที่อร่อยมา ท่านให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรก ต้องให้บิดามารดากินก่อน พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก การที่ให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่ จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต เทวดาทั้งหลาย ตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ ทิศเบื้องหน้านี้ยังหมายถึงการมองหาคนอื่น ที่พอจะแบ่งปันอาหารที่เรามีอยู่นี้แก่เขาบ้าง เป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความเห็นแก่ตัวให้น้อยลง นึกถึงตามบ้านนอก เวลาทานข้าวอยู่ หากมีใครเดินผ่านมา ก็จะเชื้อเชิญให้มารับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งมีส่วนช่วยให้สังคมไทยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ประการที่สาม เมื่อถ่ายอุจจาระให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิม ทำได้อย่างนี้ เทวดาจะรักใคร่และอวยพรให้ ข้อนี้อธิบายได้ว่า อุจจาระนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ตลอดถึงกิเลสตัณหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าถ้าทิ้งได้ให้ทิ้งซะ เพราะเก็บไว้นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างโทษให้เก็บ ยังสร้างโทษให้กับตัวเองอีกด้วย เปรียบเหมือนกับอุจจาระที่เก็บไว้ ก็มีแต่จะเป็นทุกข์ ให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิม ปัจฉิมในภาษาพระ ได้แก่ทิศเบื้องหลัง คือทิ้งแล้ว ให้หันหลังกลับ ไม่ต้องกลับไปมอง ทิ้งไว้ข้างหลัง เหมือนกับอุจจาระ ทิ้งแล้วก็ไม่เสียดาย ทุกข์ก็เช่นกัน ทิ้งแล้วอย่าเสียดาย ประการที่สี่ ชายหญิงที่นอนด้วยกัน ต้องให้ผู้หญิงนอนข้างซ้าย ผู้ชายนอนข้างขวา และฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ เทวดาจะรักษาและอำนวยอวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรม สอนการใช้ชีวิตคู่ ร่วมกันระหว่างชายหญิง ว่าทำอย่างไร จึงจะเป็นสิริมงคล คือมีความดีงาม มีความสุข มีความอบอุ่น และเจริญรุ่งเรือง การนอนร่วมกัน หมายถึงการตกลงปรงใจ เป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะ และหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา หมายถึงเป็นผู้ที่รับภาระหนักทุกอย่าง ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูลในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก เหมือนกับการยกของ ถ้าใช้มือขวายกไม่ไหว ก็ใช้มือซ้ายเข้าช่วย การที่ไม่ให้ฝ่ายหญิงเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ก็หมายความว่าให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ในฐานะเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ก้าวล้ำเส้น คิดจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง บางคู่ ภรรยาถือทิฐิ คิดว่าตัวเองเก่งกว่า เหนือกว่า จึงดูถูกข่มเหง ดุด่าสามีสารพัด ทำให้ครอบครัวนั้นขาดความงาม ไม่เจริญ หาความสุขไม่มี สังคมดูแคลน ประการที่ห้า ชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ท่านห้ามมิให้ใช้ผ้านุ่งร่วมกัน และให้แยกว่า ชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางคืน ชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางวัน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่กลางคืน ท่านว่าจะเสียสี ดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจ และไม่อำนวยอวยพร คำว่าผ้านุ่งในที่นี้ ท่านหมายถึง เรื่องภายในครอบครัว ถ้านุ่งกลางวัน หมายถึงเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ควรนำมาเปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้ เหมือนเสื้อผ้าที่สวยงาม ควรนุ่งอวดให้คนเห็น ส่วนผ้านุ่งในเวลากลางคืน หมายถึง เรื่องที่ไม่ดี เรื่องเสียหาย เรื่องที่ไม่งามภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย เหมือนชุดนอน ไม่ควรนุ่งมาอวดในที่สาธารณะ หรือตามห้างสรรพสินค้า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันแล้ว ต้องรู้จักแยกแยะว่า เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องในครอบครัว เรื่องไหนที่ควรเปิดเผย เรื่องไหนไม่ดีควรปกปิด โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของคู่ครองที่นำมาเปิดเผยแล้ว ทำให้เขาเสียหายหรืออับอาย แต่ถ้าเป็นเรื่องดี เรื่องที่น่าภูมิใจ ก็นำมาเปิดเผยได้ ถ้าทำได้ดังนี้ สิริคือความสุข ความร่มเย็น ความเป็นมงคลที่เกิดขึ้นในครอบครัว ประการที่หก เวลาหลังตื่นนอน ก่อนออกจากบ้าน ให้เอาน้ำล้างหน้า ตกแต่งใบหน้าให้ดูดีสวยงาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เทวดาก็จะตามรักษา และอำนวยอวยพรให้โชคดีตลอดวัน คนโบราณเชื่อว่า ราศีหรือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความโชคดีนั้น อยู่ที่ใบหน้า ดังนั้นท่านจึงให้ล้างหน้า ทำความสะอาด และตกแต่งใบหน้าให้ดูดีเสมอก่อนออกจากบ้าน ความจริงแล้ว ข้อนี้ท่านไม่ได้หมายถึงเฉพาะการแต่งหน้า แต่งตาให้ดูสวยดูดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำใบหน้าให้เบิกบาน แจ่มใส มีรอยยิ้ม ไม่บูดบึ้ง และอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงาม แต่ใบหน้าที่บึ้งตึง คงไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นสักเท่าไหร่ กลับกัน ถ้าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบาน ถึงไม่แต่งหน้าทาปาก ก็ยังดูดีมีเสน่ห์มาก ประการที่เจ็ด เวลาเที่ยง ให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจ ทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตน เพราะคนโบราณ เวลาเที่ยง ราศีจะย้ายจากใบหน้า มาอยู่ที่อก หากเอาน้ำมาพรมที่อก ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่น มีโชคลาภ การงานเจริญ ซึ่งความเป็นจริง เวลาเที่ยงวัน เป็นเวลาที่อากาศร้อนจัด เหงื่อไหลใครย้อย เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ ทำให้อารมณ์เสียและหงุดหงิดง่าย และจะพลอยทำให้การงานที่ทำอยู่เสียหาย ท่านให้เอาน้ำลูบออก เพื่อดับความร้อนในร่างกาย ช่วยทำให้จิตใจเย็นลง แต่สำหรับบางท่าน สถานที่ไม่เอื้ออำนวย หรือไม่สะดวกที่จะนำน้ำมาลูบอก ก็ไม่เป็นไร เพราะอันที่จริงในข้อนี้ ท่านต้องการให้ใช้หลักความใจเย็น คือทำอะไรให้ใจเย็นๆ อย่าผลีผลามวู่วาม เพราะถ้าใจร้อน บวกกับอากาศที่ร้อน ก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย ประการที่แปด เวลาเย็นให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอน เพราะโบราณท่านเชื่อว่า ตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้าและใจกลางเท้า ถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอน ก็จะทำให้นอนหลับฝันดี เทวดาก็คุ้มครองอวยพร ให้โชค ให้ลาภ และป้องกันอันตราย ไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ ท่านคงหมายถึงว่า เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทิ้งเสีย ให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่ เก็บกำลังชาร์จแบตใหม่ เตรียมพร้อมสู้งานในวันถัดไป เมื่อทำได้อย่างนี้ ก็จะทำให้มีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีกนาน การดูแลสุขภาพ การพักผ่อนให้เพียงพอ มีความสำคัญมาก พอๆกับการทำงานหาเงิน เพราะหากมีเงินมากๆแล้ว จะมีประโยชน์อะไร ถ้าต้องเอาเงินที่หาได้ มาเป็นค่ารักษาตัวเอง ดังนั้น ท่านจึงให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดเสีย และพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาต้องพักผ่อน ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สิริทั้งแปดประการนี้ เป็นสิ่งที่ดีงามมาก ถ้าหากเราสามารถที่จะนำเอามาปฏิบัติ และรักษาให้ได้ทุกข้อแล้ว เชื่อว่า เทพยดาอันเป็นสิริ จะอวยพรให้แก่เรา และเข้าอยู่รักษาตัวเราเสมอ เชื่อคำคนโบราณเอาไว้บ้าง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ของแบบนี้ ใครปฏิบัติรักษาได้ ก็จะเกิดผลดีแก่ตนเองทั้งนั้น สิริทั้งแปดประการนี้ เป็นข้อปฏิบัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายาย ได้บัญญัติไว้ ซึ่งหากใครปฏิบัติตามได้ ก็จะเกิดความสุขความเจริญอย่างยิ่ง แต่การจะให้มีความสุขความเจริญได้อย่างบริบูรณ์ ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้ถูกต้อง และเชื่อว่า หากท่านได้ปฏิบัติตามวิธีการรักษาสิริทั้งแปดข้อที่ได้แนะนำไว้ตามความเป็นสิริ ความเป็นมงคล ความสุข ความเจริญ จะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ